สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต้น CE Channel ครับผม คลิปในวันนี้ก็เป็นข่าวสั้นแมนยูครับ ข่าวสั้นแมนยูในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงข่าวสารต่างๆ รอบรั้วปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็เหมือนทุกๆคลิปครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้น CE หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับผม ข่าวสั้นแมนยูวันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวแรกเลย ข่าวแรกเนี่ย ข่าวซื้อขายทีมกันก่อน ข่าวซื้อขายทีมในวันนี้นะครับ มันมีข่าวว่าชีคยาซิมครับ พร้อมที่จะ เสนอราคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 6,000 ล้านปอนด์ เขาจะเสนอ 6,000 ล้านปอนด์เนี่ยภายในกลางเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทุกอย่างกำหนดการเนี่ยถูกตั้งเอาไว้แล้วนะภายในเดือนตุลาคมเนี่ยต้องการที่จะเทคโอเวอร์ให้ได้เลย ทางฝั่งตระกูลเกเซอร์คนที่ถือหุ้นเนี่ยเขาก็ได้ เหมือนเขาได้รับข้อความจากคนที่อยู่ในสโมสรแมนเชสเตอร์หลายๆคนที่อยู่ในเบื้องบนนะระดับสูงอ่ะเป็นแบบผู้บริหารเลยเนี่ย ว่า ถ้าไม่ขายทีมเนี่ย หรือว่าถ้ายังคงดึงดันถือหุ้นต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการยากที่แฟนบอลเขาจะรับได้นะครับ ส่วน ก็อย่างที่บอกไปชีคยาซิมหลังจากเทคโอเวอร์แล้วเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ แล้วก็พวกสนามซ้อมแคริงตันอะไรพวกนี้เพื่อลงทุนกับทีมต่อไปนะครับ ก็ ขอให้จบไปๆเถอะเรื่องนี้ เริ่มเบื่อแล้ว คือพอข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะครับ ในวันเมื่อวานเนี่ย มันก็จะมีอัปเดตอีกประมาณ8ชั่วโมง9ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าจากไมค์คีแกนเนี่ยเขาบอกว่ามันยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเกี่ยวกับการเจรจาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เสนอราคาได้เสนอราคาไปเรียบร้อยแล้ว แต่ ตระกูลเกเซอร์ก็ยังเงียบอยู่นะทั้งชิคยาซิมกับเซอร์จิมเลดจิปเนี่ย เสนอราคาไปเรียบร้อย แต่ว่าพวกเขาเนี่ย ก็คือช่องว่างระหว่างความต้องการของตระกูลเกเซอร์กับ ชิคยาซิมกับเซอร์จิมเนี่ยมันห่างกันเยอะครับ ตอนนี้กลุ่มเดอะเลนกรุ๊ปเนี่ยที่เป็นผู้เจรจาเนี่ยกำลังเจรจาเพื่อลดช่องว่างของราคานี้อยู่นะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้สำหรับข่าวซื้อขายทีมก็จบไปไวนะขอให้จบไปไว ต่อมาเป็นข่าวที่เกี่ยวกับสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างครับสแตทแมนดีเขาได้โพสต์ เกี่ยวกับสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถิติหนึ่งนะครับ ก็คือ สถิติการสร้างโอกาสนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมอันดับ2ของพรีเมียร์ลีกตอนนี้ที่สร้างโอกาสได้มากที่สุด อันดับหนึ่งก็คือไบรตันนะครับ38 ครั้งนะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้32 ครั้งนะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แต่ปัญหาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงได้แค่ประตูเดียวใน2นัดเนี่ย <laughs> จากโอกาส32 ครั้งนะก็แย่เลยนะ คือก็หลายคนก็คิดว่าฮอยลุนควรจะรีบลงมาไวๆนะเพื่อแก้สถานการณ์นี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนอีกสถิติหนึ่งก็คือ มี 4 ทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ที่พลาดโอกาสครั้งใหญ่ที่ควรจะเปลี่ยนลูกยิงให้เป็นประตูนะ 5 ครั้งเยอะสุดแล้ว คือมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีวูฟแฮมป์ตันแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับ 5 ครั้งที่แบบ ไม่สามารถจบสกอร์ได้จากโอกาสครั้งใหญ่นะก็คือโอกาสที่ควรจะเป็นประตูแต่ไม่สามารถยิงได้เนี่ย 5 ครั้งนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย่นะสถิติการทำประตูเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วความแย่ แล้วก็อีกสถิติหนึ่งจาก BBC นะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ย ตอนนี้คุมทีมไป 40 เกมในพรีเมียร์ลีกแล้วเขาเป็นอันดับ 2 ที่เก็บแต้มได้มากที่สุดรองจาก เป๊ปกัวเดโอล่านะครับในระยะ 40 เกมแรกนะ อันดับ 1 คือเป๊ปนะครับเก็บได้ 82 แต้มจาก 40 เกมแรกก็เยอะนะ ส่วนเอริกเทนฮากเก็บได้ 78 แต้มนะครับจาก 40 เกมแรกที่คุมทีมในพรีเมียร์ลีกอันดับ 3 เจอร์เก้นคล็อป71 แต้มอันดับ 4 โอเลกุน่าโซชานะครับ 68 แต้มอันดับ 5 มิเกลอาร์เตต้า 63 แต้มนะครับผม ก็เทนฮากต้องช่วงนี้เริ่มแย่แล้วนะต้องยกระดับหน่อยยกระดับหน่อย ต่อมาเป็นข่าวซื้อขายกันบ้างมีข่าวซื้อขายเนี่ยของแมนยู มี 2 คนนะครับ คนแรกเนี่ยเรื่องแฮร์รี่แม็กไกวร์ ตอนนี้ฟาบริซิโอโรมาโน่เขาออกมารายงานแล้ว ยังคงเหมือนเดิมนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังต้องการที่30ล้านปอนด์นะใครมี30ล้านปอนด์มาเอาไปได้เลยแล้วก็เจรจากับแม็กไกวร์เอานะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนเนี่ยที่เสนอราคาเข้ามาให้แฮร์รี่แม็กไกวร์อีกนอกจากเวสต์แฮมที่ปฏิเสธกันไปในรอบที่แล้วนะครับส่วนคนต่อมาก็คือดีนเฮนเดอร์สันครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็คือยังอยู่ในเงื่อนไขเดิมก็คือปล่อยยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับสำหรับดีนเฮนเดอร์สันนะครับตอนนี้ก็ยังมีเต็งหนึ่งก็คือคริสตัลพาเลซรองลงมาก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับหลายสื่อก็คาดการณ์ว่า แมนยูตอนนี้เซ็นประตูใหม่แล้วถูกไหมเหลือแค่เปิดตัวคราวนี้คือถ้าเปิดตัวเรียบร้อยก็คงต่อไปก็คือการปล่อยดีนเฮนเดอร์สันนะครับนะในเดี๋ยวนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทีมใหม่แล้วกันดีนเฮนเดอร์สัน เอาละ ข่าวสุดท้ายในวันนี้ ก็เป็นข่าวของ อาการบาดเจ็บของเมสันเมาท์นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราอัปเดตไปว่าเมสันเมาท์อาจจะพักประมาณ 2-3 สัปดาห์แต่ พอสแกนล่าสุดเนี่ยเขาบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับต้องพักถึง 4-6 สัปดาห์นะครับ ก็ประมาณ 4-8 นัดนะ ก็ปัญหาครั้งนี้ก็คือจะกระทบสกอตแม็กทอมมินีอาจจะไม่ได้ย้ายแน่นอนแล้วตอนนี้แล้วก็ มีข่าวว่าแมนยูรีบปิดดีลกองกลางตัวใหม่อีกคนนึง ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ไลอันกาวินเบิร์กนะครับแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็คือเจมส์การ์เนอร์ครับเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้สิทธิ์ buyback นะครับ ซื้อนักเตะกลับมาด้วยราคา15ล้านปอนด์ นะครับ15ล้านปอนด์สำหรับเจมส์การ์เนอร์เราก็ต้องรอติดตามว่า จะได้ใครนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับข่าวสั้นแมนยูของเราในวันนี้ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็เข้ามาดูก็ฝากนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการกดไลค์ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับ ยังไงก็ฝากด้วย ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว